ขั้นตอนต่อไปนะครับมีขบวนแล้วครบแล้วนำนาคมา วันทาสีมา โดยจุดธูปเทียนที่ เสมาหน้าโบสถ์ โปรยทานเสร็จแล้วนำนาคเข้าอุโบสถโดยบิดาจูงมือข้างขวามารดาจูงมือข้างซ้าย พวกญาติคอยจับชายผ้า ตามส่งข้างหลัง นาคต้องก้าวข้ามธรณีประตู ห้ามเหยียบ นะห้ามเหยียบธรณีประตูเป็นอันขาด เมื่อพ้นประตูให้ตรงไปไหว้พระประธานโดยใช้ดอกไม้ธูปเทียน นี่ เขาห้ามข้ามให้ข้ามธรณีประตูนะนะ ไม่จำเป็นจะต้องไปตก บงกบข้างบน ผมเห็นสมัยก่อนหรือสมัยต่อมา ต้องพยุงนาคให้นาคขี่คอไปตกไอ้ บงกบข้างบนไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ทำอย่างนั้นเดี๋ยวก็ล่วงลงมาไม่ต้องเข้าโบสถ์พอดี ไม่ต้องไปตกข้างบนให้ข้ามธรณีประตูไม่ได้บอกให้ข้ามธรณีประตู อ้าวตำราท่านว่าไว้ อ้าวถึงกำหนดแล้วพระสงฆ์จะได้รับอาราธนาในพิธีบวชมีพระอุปัชฌาย์พระผู้สวดพระกำจับนะจะเข้าโบสถ์นั่งตามแผนผังที่คณะสงฆ์กำหนด พิธีเริ่มโดยพ่อแม่ผู้ปกครองเข้ามานั่งข้างข้างกายนาค นะเพื่อจะมอบพระไตรให้นาคเข้าพิธีทำพิธีบวชต่อพระสงฆ์ต่อไป เมื่อเสร็จการรับประเคนแล้วนะพระใหม่และพ่อแม่ นะหรือเจ้าภาพในการบวชครั้งนี้จะกรวดน้ำโดยใช้เต้ากรวดน้ำคนละที่และรับพรจากพระสงฆ์เสร็จแล้วพระใหม่กล่าวเบญจางคประดิษฐ์สามครั้งเป็นอันว่าเสร็จพิธี พระพี่เลี้ยงจะนำพระใหม่ขึ้นจากอุโบสถสะพายบ่า ด้วยไหล่ขวามือซ้ายถือพัด ส่วนของอื่นให้ผู้อื่นถือไปพระพี่เลี้ยงจะนำออกทางประตูหน้า ขบวนเป็นอันว่าเสร็จสิ้น จากในอุโบสถนะครับ นี่คือลำดับขั้นตอน ขออนุโมทนาบุญกับคุณวรินทร์และครอบครัว นะคุณวรินทร์เทียนขาวคุณสุเทพเทียนขาวเนี่ยครอบครัว วันนี้มาสกรีนแล้วยังร่วมทำบุญกับนาคหมู่ด้วย หนึ่งพันบาท คุณชัยคุณพรพันธ์ทองทัพพร้อมครอบครัวสมบทนาคหมู่ในครั้งนี้ ห้าร้อยบาทขอประกาศอนุโมทนาครับ
เวลาในขณะนี้ ห้าโมง สามสิบนาที ให้สัญญาณระฆัง นิมนต์พระคุณเจ้า อยู่ที่ไหนมาจากไหน และอยู่ที่นี่ อาราธนานิมนต์ ฉันภัตตาหาร นะพอพระสงฆ์ขึ้นนั่งก็นั่งประเคนเลย เอานาคด้วยนะ เพราะว่านาคนั้นอยู่ในศีลแปดประการอยู่ นะนิมนต์เลย นาค ไปเลยนาคไปได้เลย นะพระสงฆ์ขึ้นนั่งประเคนเลยโยมผู้ชาย ประเคนพระสองมือ อย่าไปดันดันเหมือนกับ นะเสือกของเรียกเสือกของ อย่างนั้นไม่เหมาะทำได้แต่ไม่ควรทำนะ พระสงฆ์นั่งให้เรียบร้อยแล้วก็ประเคน นะ เว้นไอศกรีมอย่าเพิ่งเอามาประเคนนะ จะให้มากินกับข้าวหรือไง ฉลาดขาดเฉลียว นะ ให้พระฉันแล้วก็ฉัน ข้าวเสร็จแล้วก็ไปเอาหวานมา ไอศกรีมก็ตักเอานู่น พระนั่งเรียบร้อยแล้วก๋วยเตี๋ยวนึกตักในก๋วยเตี๋ยวมารอพระมันก็เย็นหมดเลยสิ โยมยังไม่ทานเลยจะไม่พระฉันหรอก ใช่ไหมล่ะ นะเออพอพระนั่งก็ตักไปเลย นะเบรกสักนิดหนึ่ง ลงทานก็จะได้ถวายพระ นะ โยมมาแล้วไปเตรียมรอก่อนเดี๋ยวพระท่านฉันเพลก่อน นะ พักผ่อนไปลงทานก่อนก็ได้นั่นน่ะ นะ
เออขออภัยสำหรับเจ้าภาพคุณจิรภา ปั๊มปตท จากเก้าเลี้ยว ข้อมูลผิดพลาด <laughs> ข้อมูลผิดพลาดเนื่องจากว่าข้าวต้มที่ไปเชียงรายเนี่ยผมประกาศไปสองร้อยห้าสิบมัดบอกไม่ใช่ มากกว่านั้น บอกสี่ร้อยมัดนะ <laughs> ข้อมูลผิดไปครึ่งนึงเลยต้องขออภัยนะครับเจ้าภาพคุณจิราภาจากปั๊มปตท นะจากเก้าเลี้ยวต้องขออภัยมาณโอกาสนี้สี่ร้อยมัดครับนะที่ห่อให้กับทางคณะพระป่า ห้าวัดที่จังหวัดเชียงรายนะเมื่อเดือนที่ผ่านมาขออนุโมทนาครับ คุณสมบูรณ์และแม่ครัวโรงทานนะครับบ้านวังเราพร้อมคณะ ถวายปัจจัยอีก หนึ่งพัน บาทคุณวันทิพย์นาคไพรัตน์ อินตา อินทราตาชูสมศักดิ์นาคนาคทรนง นะครับจากสุพรรณนี่มาสุพรรณนะ หนึ่งพัน บาทขอประกาศอนุโมทนาครับ กับท่านที่จะเข้าพบท่านพระครูขอเบรกไว้ช่วงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับเดี๋ยวท่านพระครูฉันเพลก่อนนะครับใครที่จะมาพบท่านพระครูขอเบรกไว้ก่อน ประมาณช่วงครึ่งชั่วโมงเศษๆฉันเพลแล้วนั่งรอหรือไปหาโรงทานกันก่อนนะครับพบเจ้าภาพโรงทานก่อน
จะได้เรียบร้อยก่อนเลย